บุญส่งโอสถจำกัดนะครับยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเมนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับแข้งซ้ายเริ่มทำงานให้เห็นกันเยอะขึ้นแล้วนะครับยกนี้โอ้น้องแชมป์เตะซ้ายแล้วก็ตั้งเอาไว้แล้วก็เตะซ้ายตั้งเอาไว้อีกนะครับมาดูกันที่วงในก้องฟ้าพยายามจะเบียดจะปล้ำในแต่ตีไม่ถนัดนะครับกรรมการต้องแยกก่อนและยกนี้นี่ทีมงานบอกให้เดินด้วยนะครับน้องแชมป์ดูจังหวะการจับเอาจับก็จับได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังตีกันไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับ
นัวเนียวงในกันอยู่ครับเกมเริ่มจะเปิดครับ2ยกนี้ดูจังหวะกันอยู่ครับ117นะครับคู่เปิดหัวครับมวยมันสนั่นเมืองในการทำงานของทีมงาน PETCHYINDEE ครับวันนี้วันหวยออกสาธุ99ครับพี่บอล
<laughs> นี่ครับมาสาธุ99โอ้โหวันนี้มาฉลองนัดใหญ่เลยครับมวยมันสนั่นเมืองของเราโอ้โห มาแลกแข้งกันครับกลางยก3นี่ก้องฟ้าเดิน เดิน ขวาสมุทรปราการเดี๋ยวดูซ้ายอุบล นี่ครับโอ้โหดูครับแลกแข้งกันแบบนี้ครับพี่อาลี
ชิงจังหวะกันแล้วครับซ้ายกับขวานะครับไม่มีใครยอมใครนะครับดูว่าก้องฟ้าขยับเข้าไปออกแข้งขวาน้องแชมป์ก็มีแข้งซ้ายนี่คอยโต้อยู่ตลอด ยังไม่รีบร้อนด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าก้องฟ้านี่เป็นฝ่ายเปิดเกมก่อนเลยนะครับโอ้โหไฟนี้ดูว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับมาแข็งแรงเลยนะครับโอ้ยจังหวะการล็อกแล้วก็ตีได้เจ็บๆหลายดอกแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ก้องฟ้า
โอ้โหล็อกเมื่อสักครู่ครับว่าแกล็อกแล้วก็ตีเป็นชุดเลยครับเอาละครับไม่ใช่งานง่ายของน้องแชมป์แล้วนะครับ ซ้ายน้องแชมป์ลูกศิษย์ครูออสตัวใหญ่ซ้ายครับยกบังได้ ก้องฟ้าไฟนี้ดูเริ่มจะนิ่งขึ้นครับดูไม่บุ่มบามเหมือนไฟที่แล้วครับยืนกันกลางเวทียกนี้ยก3ก้องฟ้าถอยบ้างแม่ถ้าถอยเดี๋ยวโดนนะครับวงในตีแม่มันใกล้มุมใกล้เชือกกรรมการแยกครับ
นี่ครับไฟแรกว่าสนุกดุเดือดแล้วครับมาไฟนี้ ดูครับมาเป็นมวยชิงจังหวะแต่ว่าออกอาวุธใส่กันไม่หยุดเลยครับมาจับดีครับจับดีก้องฟ้าโอ้โหแต่ว่านี่ครับ <laughs> โอ้โหดูครับมา
เรียกว่าปล้ำตีเหนียวนึบเลยนะครับดูจังหวะการล็อกการตีเอาละครับเป็นงานหนักของน้องแชมป์แล้วนะครับไฟแรกนั้นดูห่างนะครับแต่ว่าไฟนี้ก็ก้องฟ้าก็พัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วครับทั้งนอกทั้งในพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ
ดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์นะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์อ้าวชมกันต่อเลยครับยก4
ยกนี้ออกมาทำท่าจะขยับเข้าหาเหมือนกันนะครับนี่แหละครับดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับสายยาวๆนะครับของน้องแชมป์วงในนี่เห็นชัดแล้วนะครับว่าก้องฟ้านะจับเหนียวจับ ไอ้เจ็บด้วยเอาพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันเกมการชกนี่เริ่มจะเดือดขึ้นตามลำดับแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
เชื่อว่าคู่นี้นี่พลิกกันอีกหลายตลบแน่นอนครับเพราะว่านี่เป็นเพียงต้นยก4ครับขวากับซ้าย ก้องฟ้า PETCHYINDEE อะคาเดมี่นะครับหรือสอศักดิ์สมบูรณ์ ส่วนน้ำเงินนี่น้องแชมป์จาติกอุบลนะครับหรือครูออสสายพริ้ว สองขาใหญ่ด้วยกันครับมีบวกหมัดกันด้วย ก้องฟ้าก็เดินขยับทีละนิดน้องแชมป์ก็ไม่ถอยนะครับปักหลักรอที่จะหวดซ้ายครับ
โอ้โหนี่แหละครับมาของดีตั้งแต่คู่เปิดหัวคู่แรกโอ้ยเจอกันภาค2นะครับภาคแรกนี่4ยกครึ่งโอ้ฝ่ายน้ำเงินนำไปเยอะเลยครับมาแล้วมาพลิกโดนศอกกลับน็อกไปมาดูภาคนี้ครับภาคนี้มาสถานการณ์ดูว่าตอนนี้ แฟนๆบอกมุมแดงมุมแดงได้เปรียบอยู่นิดนึงครับพี่อาลี
ดูว่าก้องฟ้าจะมั่นใจแล้วนะครับออกไปถอยถ้าถอยนี่โอ้โหดูว่าก็พยายามจะเดินแล้วครับ น้องแชมป์เอาแล้วครับสาดแข้งแทงเข่าขึ้นมาเสียงเชียร์ก็มาตามเลยครับดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าก้องฟ้านี่ช่วงเดินนี่ดูได้เปรียบนะครับแต่พอตั้งรับนี่จะโดนสายแบบนี้ มาอีกแล้วครับซ้ายเอาไม่มีม้วนเดียวแล้วครับ
พอเดินแล้วทำได้ไปชกจังหวะ2ไปชกในเกมตั้งรับนี่อาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้น้องแชมป์ครับ ก้องฟ้ายังไม่เดินน้องแชมป์เดินไหม อ้าวแข้งขวาขวาซ้ายคืนไปครับ ถ้าใครเดินแล้วดูว่ามีภาษีดีกว่าครับ
ครับนี่แหละครับตอนนี้เริ่มคิดเอ๊ะเดินดีกว่าก้องฟ้า มาแต่ว่าเดินทะเลอร์ทะล่าไปซ้ายรอดักอยู่นะครับซ้าย ดู กรรมการเทวุฒิบอกชก นี่ขยับขยับขยับเดี๋ยวดูแข้งใครถึงก่อนแข้งใครถึงก่อนนี่จิ้มหมัดไปก่อนน้องแชมป์ไหนจับเกาะเกาะ ตีกันไม่ถนัดครับติดอยู่ที่มุมแดง
เอาละครับเวลายังเหลืออีกครึ่งนาทีนะครับยกที่4ก็พยายามจะขยับเข้าไปเกี่ยวโอ้มีหมัดซ้ายไปก่อนมาดูวงในเอานี่นะครับเริ่มจะตีได้สวยๆแล้วนะครับน้องแชมป์โอ้ก้องฟ้านี่ก็เกาะดีแล้วก็ไล่แขนตีสู้เหมือนกันโอ้โหเกมนี้บีบหัวใจเลยครับ
ยังเป็นไปได้หมดครับคู่เปิดหัวครับ มวยมันสนั่นเมืองทางหน้าจอช่อง True for You ครับในการทำงานของ PETCHYINDEE สายหมัดไปขวาคืนมาครับของก้องฟ้าครับ น่าจะออกหน้าไหนครับไฟที่แล้วก้องฟ้ารับอัดฉีดหลักแสนนะครับพลิกล็อกละเนระนาดครับ หมดยกที่4ครับพักให้น้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาเร้าใจกันยกสุดท้าย
พฤษภาคมนี้ครับที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจแล้วนี่ต้องขอบคุณโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ด้วยครับ
เอาละครับยาฉีดมา 200,000 บาทเลยนะครับให้กับน้องแชมป์ยกนี้นี่ออกมาเดินต่อยมาสาดแข้งแล้วก็มาสู้ในด้วยว่าจับบนก็ตีได้ดีเหมือนกันโอ้ยเสียงเชียร์กระหึ่มเวทีไปหมดแล้วนะครับตอนนี้
อยากจะทำอะไรต้องทำนะครับนักมวยทั้งคู่ครับทั้งเอาโอ้ยัดมาทำท่าตัวงอไปเหมือนกันนะครับน้องแชมป์กรรมการแยกครับเวลายังเหลืออีกเยอะเลยครับ2นาทีกับ20วิเป็นเกมของน้องแชมป์เอ้าโดนหมัดครับก้องฟ้า
อ้าวอ้าวอ้าวนี่ครับอ้าวศอกกลับอีกแล้วครับโอ้โหแต่ว่านี่เช็คระยะแล้วครับส่งสัญญาณเตือนแล้วโอ้โหเดี๋ยวดูครับแหมทำได้หรือเปล่าถ้าทำได้นี่รับจากแอนตาซินด้วยรับจากคุณจิ้นเจเจด้วยนะครับอ้าวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับแต่ว่าตอนนี้มาวงในวงในวงใน
เอาละครับต้องเร่งขึ้นมาต้องฮึดให้เร็วกว่านี้นะครับน้องแชมป์ยาฉีดนี่รออยู่ 200,000 บาทก้องฟ้าก็ดูว่าจะมั่นใจนะครับไปชกในเกมตั้งรับแต่จะประมาทไม่ได้เริ่มจะแรงขึ้นมาแข้งซ้ายเริ่มทำงานมาดูกันที่วงในเอาตีนะครับโอ้โห เริ่มจะขยันแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับในช่วงปลายยกครับ
ไฟนี้กับไฟที่แล้วต้องบอกว่าหนังคนละม้วนเลยครับไฟที่แล้วน้ำเงินไปก่อน4ยกออกมาชกในเกมตั้งรับยกสุดท้ายแม่ศอกกลับมาอีกแล้วครับ ไฟนี้แดงดูว่าจะนำไปก่อนแต่ว่าน้ำเงินก็แรงขึ้นมาครับน้องแชมป์ชื่อน้องแชมป์ต้องตีได้ไหมตี ก้องฟ้าแม่พอโดนเข่าแล้วแม่ไปลงเอวไม่ดีนะครับ
โอ้โห มาสถานการณ์มันยังไงนี่ครับยังไงนี่โอ้โหมาดูอาจจะเฉือนกันแข้งสุดท้ายเลยครับพี่อาลี
โอ้โหขยับเข้าไปดูว่าก้องฟ้าไปชกในเกมตั้งรับแล้วก็จะโดนเหมือนกันนะครับทั้งแข้งทั้งเข่า มาดูนะครับน้องแชมป์เวลายังเหลืออัดฉีดจะได้หรือเปล่านี่แหละครับซ้ายเดินตลอด ก้องฟ้าก็คอยบังแล้วก็คอยโต้นะครับไม่ได้หนีเยอะนะครับโดนอีกแล้วเอาวงใน มาอีกแล้วนะครับเบียดเข้าไปโอ้โห จังหวะสุดท้ายเอาเลยครับโอ้ยเบียดกันเหลือเกินเลยครับ
สุดๆเลยครับมวยมันสนั่นเมืองคู่เปิดหัวครับ น้องแชมป์โอ้โหซ้ายล็อกได้ตี ก้องฟ้ามายังคืนไม่ได้กรรมการแยกครับโอ้โหออกแรงกันเยอะมากๆเลยครับคู่นี้เชื่อว่าไม่ได้จบแค่ภาค2ครับ
โอ้โหนี่ครับแหมเดี๋ยวต้องถามใจหนุ่มโบ๊ทแหมโปรโมเตอร์ภาค3โอ้โหดูครับแหมสนุกจริงๆครับคู่เปิดหัวมวยมันสนั่นเมืองของเราโอ้ยศอกกลับมาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูมาช็อตสุดท้ายยังไงยังไงครับโอ้โห มาถูกอกถูกใจเลยครับแฟนๆหมดยกครับหมดยกสุดท้ายโอ้โหสุดยอดเลยครับมาคู่เปิดหัวมวยมันสนั่นเมือง นี่ครับฝ่ายน้ำเงินก็มีครูอุทิศครับขึ้นไป รับลูกศิษย์นะครับฝ่ายแดงก็มีพี่หนุ่ยครับครูหนุ่ยวารุณีสอเพลินจิตครับมหายอดมวยในตำนานอีกหนึ่งท่านแหละครับคุณหนุ่ยวารุณีสอเพลินจิต นี่ครับมุมแดงครับโอ้โห ย้ำชัยครับนัดที่2ครับก้องฟ้าสอศักดิ์สมบูรณ์โอ้แต่ว่าเชื่อว่าภาค3อาจจะตามมาเร็วๆนี้แหละครับ นี่ครับ